หนังหลังช้างนี่ ระว่างนี่ตกคักๆนี่ครับเนี่ยน้อยน้อยกว่าเดิมนะ ถ้าต่างชาติมาก็โหเต็ม เป็นวันเสาร์นะครับ แต่นักท่องเที่ยวก็เริ่มที่จะทยอยมาเรื่อยๆช้างตัวแพ้ ผมจ่ายแล้วเนาะนี่เนาะผมจ่ายน้ำแล้วเนาะ
จ้าจ้าจ้า
เดี๋ยวกินข้าวคุณยายก็ได้สัก ชามหนึ่ง
เนี่ย
เอากะเพราคุณยาย คุณยายทำเองนะ
จ้า
เอง
เดี๋ยวอุดหนุนหน้านี่ครับปางช้างนะฮะ
เนี่ย
เดี๋ยวเราจะไปหาติดต่อขี่ช้างกันสักหน่อย ขี่ช้างชมเมืองนิดนึง เอากะเพรากับพะโล้ก็ได้คุณยาย
ค่ะ
สองอย่างนะฮะ เดี๋ยวผมเปิดดูหน่อย คุณยายผัดเองกะเพราเครื่องในไก่นะครับโอเคหยิบมาเลย
น่าจ้าจ้า
แล้วก็เฮ้ยผมว่าเอาผักดีกว่าเอา
นี่ดีกว่า
อันนี้ดีกว่าโอเคโอเค
อันนี้มันจะเผ็ด
เอาสองอย่าง
ไอ้
เอานี้กันนี่เนาะ
ครับ
ไม่ใช่พะโล้
เอาพะโล้ไม่เอา
อ๋อพะโล้ไม่เอา
อันนี้สองอย่างนะครับเดี๋ยวกินก่อนที่จะเข้าไปขี่ช้างนะครับด้านหลังนู้นเท่าไหร่ครับ
จ้าจ้า
30จ้ะ
30นะ โอเค
แล้วก็ผัดกะเพรา
กินข้าวเช้านี่เลย
ถ่ายด้วยนะ
ครับถ่ายด้วย
ไปถ่ายทำไมล่ะ
<laughs> ถ่ายคนสวย
เออ
โอ
โอ้้ จะถ่ายทำไมเนี่ย
โอเคเดี๋ยวผมเอาเงินให้ก่อน เห็นคนสวยไม่ได้เราก็ คนที่ไหนทำไมพูดเนอ
สุพรรณสุพรรณ
คนสุพรรณใช่ไหม
ถ้าน้ำปลาอยู่แถบนู้นนะจ๊ะ
ครับผมโอเคครับ
ไม่ต้องใส่เยอะ
เค็มอยู่แล้วนะ
จ้า
เอาแต่พริกนิดนึง โอเค นี่ครับกินข้าวเนี้ย
น้ำแล้วให้แล้วแม่ก็ทอนให้20
ทอนให้20 บาทเดี๋ยวกินข้าวเสร็จเดี๋ยวขี่ช้างต่อ
เนี่ย ไม่มีเลย เอาน้ำอีกขวดนึง
ค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
โอเคเดี๋ยวเราไปกินข้าวตรงนี้ก่อนนะครับ นั่งนี่แหละ <laughs> ครับ
เอาน้ำที่รถมันก็ได้
มาครับกินข้าวน้ำกันครับ ช้างครับนี่ เดี๋ยวผมจะขี่ช้างให้เบิ่งมือนี่ ขี่ช้างรอบน้อยๆนะครับ อ่ะ เดี๋ยวกินข้าวก่อนนะครับ วันนี้ที่ปางช้างนะครับกินข้าวที่ปางช้าง นะฮะผัดกะเพรากับอันนี้เดี๋ยวชิมให้เพื่อนๆดูก่อนเด้อกะเพราเครื่องในไก่ย่ายอุดตุนย่ายซื้ออะไรนะครับ โอเคอยู่ ลองท้องนี่ครับพ่อลองท้องได้ เดี๋ยวขออยากกินก่อนเด้ออันนี้น่าจะ นั่นสั้นๆเนาะ
จ้ารับฟังค่ะ
สั้นๆ รอบสั้น เที่ยวเล่นเอาละครับตอนนี้ช้างครับช้าง
เจ๊ อ่ะ
เชือกไหนต้นอันนี้ใช่ไหม
จ้า
อ๋อ เดี๋ยวผมจะขี่รอบสั้นๆนะครับ เพราะว่าอากาศมันร้อน เขารอบสั้นนี้จะประมาณ7 นาทีรอบยาวนี้20 นาทีนะฮะ100 บาทรอบสั้นรอบยาว200 บาท ขึ้นเลย
เอาไว้ข้างหน้าค่ะ
อ๋อโอเคโอเค วางได้ไหมวางได้ดีกว่านะ
ค่ะวางได้ค่ะ
โอเคนะผมขึ้นดีกว่าโอ้
ดีนะอย่า
อึ๊บ <laughs> โอ้โหนี่ สุดยอดเลยครับ สวัสดีครับเพื่อนครับตอนนี้ โอ้โห โยกมากเลยครับ <laughs> โยกมากเลยครับ โอ้โห โอ้ โยกมากเลยครับ โอ้สร้าง <laughs> ช้าง โยกมันโยกแห้งดีครับ นี่ช้าง โอ้โห โยกแรงครับ ถ้าเกิดนั่ง20 นาทีเนี่ยโอ้โห ปวดเลย <laughs> ตกช้างแน่นอน นี่ฮะโยกแรงมาก คิดถึงสมัยแต่ก่อนนะครับที่ เขาขี่ช้างเป็นรบนะฮะขี่ไกลๆโอ้โห น่าจะโยกแรงมากเลยหนังหลังช้างเนี่ย เขาน่าจะเดินรอบๆตรงนี้ครับใกล้ๆฮะ ผมคิดถึงแล้วที่ผมเอา7 นาทีนะครับ <laughs> มันโยกแรงโยกแรงจริงๆ มันเป็นช้างตัวเล็กป่ะถือว่ายังไงนะ เอามาขี่ได้ครับเพื่อนๆครับช้างที่อยุธยานะฮะ ขี่ ชมเมืองเก่าขี่ชมเมืองเก่านะครับ นี่กับผมกับผ้าชมเมืองเก่ากับพอสมควรนะครับกับเอาคร่าวๆแล้วกันเพราะว่าผมมาในระยะ เวลาที่บดนครับมาแบบ มื้อสองมื้อนะฮะมื้อสองมื้อก็คือผมนอนที่ รถนะครับรถมากับผมก็นอนที่รถกลับผมก็นอนที่รถก็รวมเป็น2 คืน ผมก็มีเวลามาเที่ยวภายในตัวเมืองก็ประมาณไม่กี่ชั่วโมงนะครับ โอ้โยกแห้งกันเลยครับ โอ้ โอ้โยกครับ อันนั่งบนระว่างนี่ตกคักๆนี่ครับนี่ อ๋อ ไปถึงไหนครับเนี่ยอ๋อตรงนี้เนาะ โอเค ช่วงนี้นักท่องเที่ยวเยอะไหมครับ
ไม่เท่าไหร่
น้อยกว่าเดิมนะ ถ้าต่างชาติมาก็โอ้เต็ม เราไม่ต้องเก่งบ่ต้องเก่งครับบ่ต้องเก่ง ถ้าเก่งนี้มันจะ เหนื่อยนะเราปล่อยตามสบายเลยครับปล่อยตามสบาย เหมือนเดิน ด้านหน้าเป็นเมืองเก่าครับ อยุธยาเมืองเก่าของเราแต่ก่อน จิตใจพรมาเล่าสู่กันฟัง น่าจะเดินรอบแค่นี้ครับ แต่ถ้าเป็น20นาทีเดินไปไหนครับนู่นเลยใช่ไหม โอ้ เอาแค่นี้ประมาณนี้ก็พอละ <laughs> เอา7นาที นะฮะชม ด้านหน้าเป็นเมืองเก่าครับเมืองเก่า สวยงามตามท้องเรื่องนะฮะ วันนี้เป็นวันเสาร์นะครับ แต่การนักท่องเที่ยวก็เริ่มที่จะทยอยมาเรื่อยๆขึ้นกัน น่าจะกลับครับ ผมรู้แล้วล่ะดีแล้วผมบ่เอา20นาทีถ้าคนบ่เคยขึ้นนะครับคนบ่เคยขึ้นสิ โอ้โห ค้อนเลยครับโยกเยกเลยฮะ หลังช้าง แทบจะตก จับบดีตกครับ เนี่ย โยกเยก <laughs> อันนี้ก็เป็น เจดีย์เก่าครับเจดีย์เก่า กะพระพุทธรูปกะหายหมดครับ เศียรก็หายเหลือแต่ตัวครับ วัดช้างอยุธยานะครับวัดช้างอยุธยา ช้างเยอะที่สุดนะครับในอยุธยาก็มองนี่แหละครับ โอ้ โอ้ ถ้าบทจับนะครับมีสิทธิ์ตกนะต้องจับแน่นๆเลย หลังช้างครับ โอ้ โอ้ย โอ้ย คิดเอาครับคนสมัยตะกี้นี่ขี้นะครับขี้ช้างนี่แบบ น่าจะแบบโอ้โห เมื่อยครับเมื่อยเพื่อที่หอดใส่นี่ก็แต่ถ้าชินแล้วครับบ่มีปัญหา โอ้ย อ่ะ มาขี่ได้ครับท่านใดที่อยากมา ทดสอบนะครับเชิญได้ที่จังหวัดอยุธยาครับ มาขี่ช้างชมเมืองเก่านะฮะเมื่อกี้ผมขี่แค่7 นาทีพอครับ เพราะว่าผมบ่ไหวครับบ่ไหว <laughs> เกือบไปสั่ง20 นาทีแล้วครับโอ้โหถ้าคนบ่เคยขี่นี่แบบว่าแทบสิตกหลังช้างเลย อันนี้เป็นควานช้างครับควานช้าง ควานช้างกับ ประจำช้างแต่ละเชือกแต่ละเชือกนะครับ ทางพ้นเป็นวัด พระศรีสันเพชรครับ ที่ผมไปมาเมื่อกี้นี่นะฮะแล้วก็มีซุ้มขุนแผนอยู่มั้งนี่ซุ้มขุนแผน โอ้ย แดดมันแห้งน้ำครับผมกับบุยักขี้ดน โอ้ย โยกเยกเอ้ย โยกเยกเอ้ย อ๋อ อ๋อเหรอเหรอ สุดยอดเลยครับ ช้างมีงาคือช้างตัวผู้ช้างบ่มีงาคือช้างตัวแม่ ทางคุณช้างกำลังอาบน้ำกันมี ชอช้าง โอเคครับโอ้มาถึงสักที มาฮอดแล้วครับตีวงเข้านี่ตีวงเข้านี่ โอเคขอบคุณมากครับ โอ้โห เดี๋ยวผมลงก่อนอึ๊บ กระเป๋าก่อนนะครับ โอเคครับขอบคุณครับผมขอบคุณครับ เอามาสัมผัสเบิ้งเอาโลดครับมาสัมผัสดูเอาแล้วกัน นะฮะ มีช้างให้ท่านนั่งเยอะแยะมากมาย โอเคครับ กลับออกไป กลับออกไป
ดูรูปเลยนะครับ1 ใบ
นะครับผม เท่าไหร่ครับรูปหนึ่ง
เล็กร้อยเดียวครับ
อ๋อ
ไม่รับไม่เป็นไร
โอ้ไม่เป็นไรครับผมขอบคุณมากขอบคุณมาก ไปทางไหนเนี่ย ออกมุดออกนี่บ่ โอเค เรียบร้อยครับผม ลองมาขี่เบิ้งท่านใดอยากลองมาขี่กัน <laughs> นะครับเพราะว่าผมขึ้นไปขี่แล้วเมื่อกี้มันโยกมากเลยโยกซ้ายโยกขวาโยกซ้ายโยกขวามันสะบัดแห้งมากๆเลยแบบโอ้โห แอวจนค้อนนะบอกง่ายๆครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมต้องเดินทางออกจากปางช้างก่อนนะครับผมจะไปใส่นั้นผมก็จะโมโหคือกันแต่ผมขี่เลาะเลาะเลาะไปเรื่อยๆนะครับ เห็นมองใดน่าสนใจเดี๋ยวผมแวะโอเคครับ ไปต่ออีกที่หนึ่ง บ้านขุนแผนบ้านขุนแผนขี่มอเตอร์ไซค์เข้าไปเบิ่งจักหน่อยกันนะบ้านขุนแผน เอานี่ครับพี่น้อง บ้านซุ้มขุนแผนนะครับ บ้านขุนแผน ขึ้นไปดูกันดีกว่านะครับว่าบ้านในอดีตเป็นจังไดนะฮะบ้านในอดีตเป็นแนวเหลือ บ้านสมัยแต่ก่อน สมัยตั้งแต่ ขุนแผน โอ้นี่ครับเขาจะมีที่นั่งตรงกลาง ที่นั่งตรงกลางนี่ถูกรักษาโดยดีอย่างดีเลยนะครับ ผมว่า บ้านเก่าบ้านแก่เลยนะครับนี่ <laughs> อ๋อมีแต่บ้านอยู่เนาะ อันนี้เป็นบ้านของใครครับเนี่ยทำไมหลังใหญ่จังเลย
เป็นบ้านของกรมหมื่นขุนบริพัตรมรุพงษ์ลูกรัช้กาลที่
โอ
4
ลูกของรัชกาลที่ 4 แสดงว่าบ้านหลังนี้ก็ถือได้ว่าเก่าแก่มากๆเลยไม่ได้เพิ่งสร้างนะครับ
องค์ที่ 64 เป็นพระน้องยาเธอรัชกาลที่ 5 พระแม่สมเด็จพระจอมชื่อบัว
อ๋อ
สร้างตั้งแต่ 2437 ค่ะ
2437 เป็น บ้านของลูกของรัชกาลที่4นะครับ
องค์ที่ 64
โอ้
ทั้งหมดละ80 องค์เสียมั่งอยู่มั่งนะ มาโกงมา
แต่ยังคงความ สมบูรณ์อยู่ครับเพราะว่าเก็บรักษา และก็อนุรักษ์ และก็เนื้อไม้นี่ก็ถือว่าเป็นเนื้อไม้ที่ทนทานแข็งแรง ก็เลย ยังคงรูปอยู่เหมือนเดิมนะครับนี่ครับไม้ตั้งแต่รัชกาลที่4เลยนะฮะ นี่เป็นห้องพระนะห้องพระ ไม่ธรรมดานะครับ เนื้อไม้นะฮะ ที่เห็นเสาทุกต้นนี้ตั้งแต่รัชกาลที่4เลยครับ นี่ฮะเสาทุกต้นเลย แป้นบางอันกับผุกับเปี้ยนแต่บางอัน ยังอยู่ก็ยังอยู่ครบครับ หลายร้อยปีเหมือนกัน ฮ่า โอเค ผมพาเพื่อนๆมาชมนะครับใครอยากมาก็มานะครับ โอ้บ้านเย็นดีเนาะโอ้เย็นมากๆเลยบ้านคนไทยสมัยแต่ก่อนนี่
มาเย็นนะ
เนาะแปลกเขาเย็นเขาออกแบบได้สุดยอดมากเลยครับเพราะว่าจะมีลม
ใช่
เข้าตรงนี้มีลมเข้าตรงนี้มีลมเข้าตรงนี้
บ้านตรงสมัยใหม่ลมเข้าไม่ได้
อ๋อ ลมไม่เข้าเลยแปลกครับข้างนอกร้อนครับเข้ามาในบ้านหลังนี้ เย็นสบาย เข้ามาในบ้านหลังนี้เย็นสบายไม่เชื่อลองมาดูนะครับ ตั้งแต่รัชกาลที่4ครับเป็นบ้านของลูก ลูกของรัชกาลที่4ท่านมาอยู่ที่นี่นะ ขอบคุณครับผมเดินทางออกไปนะครับเมื่อกี้ผมขึ้นทางไหนครับ
นู่นค่ะขึ้น
ไอ้ยะ
ไอ้หนูขึ้นมา
อ๋อมันหลง <laughs> ขนาดผมทางขึ้นผมยังหลงเลยครับ อ๋อ โอเคครับขอบคุณมากๆครับที่ติดตามรับชมผู้ดำ Adventure นะครับวันนี้ผม Adventure มาอยู่ที่พาเพื่อนๆมาชม ภายใน เมืองเก่าอยุธยา อ้าวลงผิดด้านอีกแล้ว ลงด้านนู้นโอ้ลงด้านนู้น โอ้ยผิดทาง <laughs> ทางนู้น โอเคโอเค หลายโอ้แต่มี4ทางลงฮะมี4ทางลง โอ้โห น่าจะทางนี้แหละอุ้ยเดี๋ยวผมเบิ่งครัวครับนี่คือครัวนะฮะก่อนลงนะครับ ครัว ครัวสมัยแต่ก่อนครับสิเป็นประมาณนี้ แล้วก็ฝาผนังก็จะใช้นี่ครับ ดึกดำบรรพ์เลยครับ แต่ก็ยังน่าจะเอาต้นไม้เข้ามาเป็นหวาย ใช้หวาย ถักเพื่อให้อากาศระบายเพราะว่าตรงนี้มันเป็นครัวครับก็เลยต้องเอาหวายมาทักแล้วก็ เวลามีควันมีอย่างมากก็ออกง่ายๆสุดยอดเลยครับคนไทยสมัยตะกี้เขาเอาแบบบานแบบเย็นสบาย เย็นสบายดีนะครับมา ลงที่ทางแน่นอนบัดนี้ ขอบคุณหลายๆครับผมนี่เจอแล้วโอเค ไป